สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ได้เป็น พระสมเด็จนะครับเอามาให้ชม นะครับได้เป็นพระสมเด็จ พระสมเด็จนี่เป็น สุดยอดของพระเครื่องอยู่แล้วนะฮะ สมเด็จก็มีหลายที่นะครับวัดระฆังบางขุนพรหมวัดเกตเชโยนะครับก็แล้วแต่ นะครับแล้วก็ในแต่ละวัดก็มีการสร้าง หลายครั้งหลายวาระด้วยกัน นะครับอย่างที่ผมถือเนี่ยนะครับถ้าอย่างเงี้ยนะครับตีลงทางโซนทางหลวงปู่นาค นะครับหลวงปู่นาคก็มีการสร้างก็248 2485 2495นะครับ นะฮะในยุคนั้นนะครับถามว่าทำไมเหตุผลในการสร้างพระเราจะได้ยินประจำเลย นะครับสร้างพระ2484 2485อะไรประมาณนี้เนื่องจาก ณ <coughs> ตอนนั้นนะครับมีเขาเรียกว่าไงนะ สภาวะการเกิดสงคราม นะครับมีสงครามขึ้นมาก็ หลายๆที่นะครับก็เลยมีการสร้างวัตถุมงคลขึ้นนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับให้กับทหาร ตำรวจข้าราชการนะครับ รวมทั้งประชาชนด้วยนะเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวนะครับเนาะ นะฮะก็เลยมีการสร้างพระหลายที่นะยุคนั้นนะครับหลวงปู่นาคก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ หลวงปู่นาคก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วพิมพ์ที่ผมถือเนี่ยนะครับครั้งนี้น่าจะเป็นเขาน่าจะเป็นพิมพ์ พระประธานนะครับน่าจะเรียกว่าพิมพ์พระประธาน หลวงปู่นาคนั้นใช้มวลสารเก่านะครับของทางวัดระฆังนะครับของทางสมเด็จพระจันทร์โตนั่นแหละนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เขามีความเชื่อว่าอะไรพระที่แตกหักเนี่ยนะครับจะไม่เอาไว้ที่บ้านนะครับก็จะเอามาไว้ที่วัดอะไรประมาณนี้เพื่อความสบายใจ นะครับ หลวงปู่ท่านเห็นท่านก็เก็บรวบรวมไว้นะครับได้เยอะมากนะครับได้เยอะมากได้เยอะจน ได้แจกจ่ายนั่นแหละนะครับได้แจกจ่ายให้ เอาไปทำ เป็นมวลสารให้ที่อื่นที่วัดอื่นด้วยนู่นแหละนะครับเยอะนะครับ ผมถือว่าวัดของทางวัดระฆังเนี่ยของหลวงปู่นาคเนี่ย248 2485 2495เนี่ยผมถือว่าเป็นพระที่ดีนะเป็นการปลุกเสกซ้ำนะครับก็ใช้ผงเก่าของทางสมเด็จพระจันทร์โตที่ปลุกเสกเอาไว้นะครับแล้วก็ เอามาทำใหม่นะครับปลุกเสกซ้ำเข้าไปอีกทีนึงนะครับก็เหมือนกับว่าดีนะชาวต่างชาติชอบมากนะพระหลวงปู่นาคนี่ ชาวต่างชาติชอบมากเนื่องจากว่า เป็นพระที่ราคาไม่แรงแต่ก็เล่นกัน ถามว่าแพงไหมผมว่าก็ราคาสูงพอสมควรนะก็เล่นกันหลักพันเหมือนกัน นะครับมือใหญ่ๆก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่ที่เห็นขายๆกันก็ว่ากันเป็นหลักพันนั่นแหละ นะครับอ่ะโอเควันนี้ได้เป็นสมเด็จหลวงปู่นาคมาให้ชม นะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ก็ลองหาใช้ดูพระหลวงปู่นาคก็ พบเจอบ่อยอยู่พบเจอบ่อยนะครับแต่ก็นานๆนานๆก็ได้เห็นทีอยู่นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้คลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ